สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในสื่อการเรียนรู้ชุดมาตรฐานและจริยธรรมการวิจัย โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช และสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือวช ซึ่งในตอนนี้นำเสนอเป็นตอนที่ สาม ตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะพาทุกท่านไปพบกับกรณีศึกษานะคะ และการตอบคำถามข้อสงสัยจากนักวิจัยรุ่นใหม่ โดยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีประสบการณ์ความเชี่ยวชาญในด้านของจริยธรรมการวิจัยโดยเฉพาะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ กรณีศึกษาที่หนึ่งค่ะ ดร.เอ ได้ไปนำเสนอผลงานที่การประชุมวิชาการแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งในวันนั้นเนี่ย ดร.บี ก็ได้ไปฟัง แล้วก็สนใจในหัวข้องานวิจัยดังกล่าวเป็นอย่างมากเลย จึงได้มีการติดต่อขอข้อมูลการวิจัยบางส่วนจากดร. เอ แต่ทีนี้พอเวลาผ่านไปค่ะอาจารย์ ดร. เอ ก็ไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากดร. บี แต่ต่อมาเนี่ยกลับพบว่าดร. บี ตีพิมพ์บทความวิชาการออกมาหลายต่อหลายฉบับนะคะ แล้วก็มีการใช้ภาษาของตัวเอง แต่ว่ามีไอเดียมาจากงานวิจัยของดร. เอ ค่ะ กรณีแบบนี้เนี่ยเราถือว่าเข้าข่ายการลอกเลียนโดยไม่ชอบหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
โอเคครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนแปลงคำพูดในคำถามนิดหนึ่งครับ คือคำว่ามาจากไอเดียมาจากดร เอ เนี่ยเอาเป็นว่าไอเดียเหมือนกับดร เอ แล้วกันนะครับ คืออย่างนี้ครับ ในกรณีแบบนี้เนี่ย เราต้องพิจารณาแยกกันระหว่างไอเดียหรือความคิดเนี่ยนะฮะกับข้อมูลสองอย่างเนี่ยต้องต้องแยกกันอย่างเด็ดขาดเเราต้องคิดก่อนว่าพูดถึงเรื่องไอเดียหรือความคิดก่อนก่อนนะฮะว่าไอเดียของดร เอ เนี่ยเราต้องถามตัวเองอย่างบริสุทธิ์ใจว่าเป็นสิ่งที่ต้องให้เครดิตหรือไม่นะครับหรือว่าเป็นไอเดียที่เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น common knowledge ที่นักวิจัยใครๆในวงการเดียวกันเนี่ยก็สามารถคิดได้อย่างเดียวกัน เพียงแต่ในในกรณีนี้เนี่ยดร เอ อาจจะทำก่อนเท่านั้นเองอาจจะคิดก่อนทำก่อนนะฮะเช่นสมมุตินะผมยกผมยกตัวอย่าง การให้สารสเตียรอยด์ในการต้านการอักเสบในการรักษาโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับดร บี ได้ฟังการนำเสนอความคิด และก็ข้อมูลจากดร เอ ก็จริง แต่ว่าความคิดที่ใช้สเตียรอยด์ในการต้านการอักเสบในโรคต่างๆเนี่ยใครๆก็ที่อยู่ในวงการแพทย์เนี่ยหรือในวงการวิทยาศาสตร์เนี่ยก็สามารถที่จะคิดได้ ในกรณีแบบนี้เนี่ย เราก็จะไม่ถือว่าเป็นการเหมือนกันโดยไม่เหมาะสม หรือว่าสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น plagiarism เนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ เพราะมันเหมือนกันเพราะว่าใครๆก็ก็คิดได้ แต่ทีนี้ถ้ามาฟังข้อข้อมูลบ้าง ถ้าดร บี ใช้ข้อมูลของดร เอ ด้วย อันนี้ควรจะให้เครดิตข้อมูลที่เอามาใช้ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าไอเดียของดร เอ เนี่ยเรามาพูดถึงฝั่งความคิดใหม่อีกครั้งนะครับ เป็นสิ่งที่มีเอกลักษณ์ใช้ภาษาอังกฤษว่า unique มากๆเนี่ยดร บี ก็ควรจะให้เครดิตด้วย นี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าไอเดียนั้นน่ะมันสมควรกับเครดิตหรือไม่นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน และเป็นเรื่องที่เราจะต้องคิดถึงใจเขาใจเรานะครับ ในกรณีที่เราสงสัยเนี่ยให้เครดิตไว้ก่อนไม่มีอะไรเสียหาย หลักการที่นักวิจัยยึดถืออย่างหนึ่งก็คือการให้เกียรติกันและกันในวงการวิจัย แล้วก็ไม่รับเครดิตที่ตนตนเองไม่ควรได้ ควรจะให้เครดิตกับคนที่ควรจะได้เครดิตนั้นไปครับ
ค่ะ กรณีศึกษาที่สองค่ะ การนำเอาผลงานเดิมที่เคยได้รับการตีพิมพ์ไปแล้ว กลับมาตีพิมพ์ใหม่ในอีกวารสารหนึ่ง แบบนี้สามารถทำได้หรือเปล่าคะอาจารย์คะเราถือว่าเป็น duplicate publication หรือเปล่าคะแบบนี้
ครับขึ้นอยู่กับวิธีการทำในการตีพิมพ์ซ้ำแล้วก็เหตุผลที่จะดูว่าโอเคหรือไม่โอเคนะครับสิ่งที่เราจะต้องคำนึงเนี่ยเหตุผลในการตีพิมพ์ซ้ำเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรอาจจะมีหลายๆเหตุผลนะครับเช่นเช่นนะครับเราต้องการเผยแพร่ไปในกลุ่มผู้อ่านเนี่ยให้กว้างขึ้นก็จะตีพิมพ์มากวารสารเนี่ยกลุ่มผู้อ่านก็จะกว้างขึ้นหรือว่าอาจจะครั้งที่แล้วตีพิมพ์ไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายมาตีพิมพ์ใหม่เนี่ยมันตรงกลุ่มเป้าหมายหรือว่าอาจจะด้วยเหตุผลต่างๆนานาพอเรามีเหตุผลปั๊บเนี่ยกระบวนการวิธีการทำจะสำคัญมากเลยคำสำคัญก็คือความโปร่งใส สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือต้องให้โปร่งใสต่อทั้งสองฝ่ายก็คือเราต้องบอกบรรณาธิการวารสารแรกด้วยแล้วก็แจ้งวารสารที่สองที่เราไปลงตีพิมพ์ซ้ำด้วยเคยลงตีพิมพ์แล้วนะเมื่อปีนี้ปีนี้ที่วารสารนี้วารสารนี้เขาเป็นคนตัดสินเองว่าโอเคหรือไม่โอเคเพราะว่าเป็นทรัพยากรของเขาและประเด็นสุดท้ายเมื่อทั้งสองฝ่ายโอเคแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องคำนึงถึงประเด็นข้อกฎหมายประเด็นข้อกฎหมายเนี่ยก็จะมีที่มาเกี่ยวข้องหลักๆก็คือประเด็นเรื่องลิขสิทธิ์ของบทบทความนะครับก็ควรจะ ดูด้วยว่าบทความแรกเนี่ยลิขสิทธิ์เป็นของใครเป็นของวารสารแรกเราโอนไปแล้วหรือว่ายังเป็นของกลุ่มนักวิจัยอยู่นะครับ
ค่ะ อาจารย์คะจากเนื้อหาใน e-learning ที่บอกว่าสามารถที่จะนำผลงานเดิมที่เคยได้รับการตีพิมพ์ไปแล้ว มาตีพิมพ์ใหม่ในอีกวารสารหนึ่งได้ โดยจะต้องแจ้งแล้วก็ได้รับการอนุญาตจากบรรณาธิการของทั้งสองวารสารนั้นก่อน แบบนี้ค่ะถ้าเกิดถามว่าการเผยแพร่ผลงานที่เป็นบทความวิชาการในครั้งที่สองเนี่ยเราสามารถที่จะนำเอาเนื้อหาที่เหมือนกับบทความฉบับแรกทั้งหมดเลย มาตีพิมพ์ในครั้งที่สองได้เลยหรือเปล่าคะหรือว่าจะต้องมีการปรับภาษาปรับสำนวนใหม่ เพื่อที่จะนำมาปรับแก้ไขก่อนแล้วค่อยนำมาตีพิมพ์คะอาจารย์คะ
โอเคครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอ เน้นนิดนึงก่อนว่าการจะตีพิมพ์ซ้ำสอง สองครั้งในสองวารสารแบบนี้เนี่ย ต้องโปร่งใสนะครับแล้วก็ให้ทั้งสองวารสารเนี่ยรับทราบไม่อย่างนั้นประเด็นประเด็นนี้ก็จะไม่โอเคนะครับนี่สมมุติว่าวารสารหนึ่งที่เราลงตีพิมพ์แล้วก็ก็รับทราบแล้วเขาโอเควารสารสองก็รับทราบว่าเคยตีพิมพ์ในวารสารหนึ่งมาแล้วแล้วก็โอเคทั้งสองฝ่ายเราต้องมาพิจารณาถึงเรื่องเนื้อหาและว่าที่เราจะลงตีพิมพ์ในสองวารสารเนี่ยมันเหมือนกันตามคำถามคือเหมือนกันเป๊ะๆเลยเนี่ยโอเคไหมก็ให้แยกพิจารณาเป็นสองประเด็นคือประเด็นเรื่องกฎหมายและประเด็นเรื่องจริยธรรมประเด็นเรื่องกฎหมายก่อนเลยเนี่ยก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์ขึ้นอยู่กับว่าบทความแรกที่เราลงตีพิมพ์ในวารสารแรกเนี่ยลิขสิทธิ์เป็นของใครโดยหลักการเนี่ยผู้วิจัยเป็นคนเขียนบทความลิขสิทธิ์เป็นของผู้วิจัยโดยอัตโนมัติทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าวารสารแรกที่ลงตีพิมพ์เนี่ยเขาให้เราโอนลิขสิทธิ์ไปให้กับวารสารหรือเปล่าถ้าเป็นเช่นนั้นลิขสิทธิ์จะเป็นของวารสาร ถ้าเรายังไม่โอนก็ยังเป็นของกลุ่มนักวิจัยอยู่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นของวารสารเราก็ต้องขออนุญาตวารสารแรกว่าเนี่ยเราจะไปลงตีพิมพ์ในวารสารที่สองนะแต่ว่าจะเอาเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยลีลาและโวหารคำบรรยายเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆเลยแล้วก็มาลงในวารสารสองเลยเนี่ยโอเคไหมเพราะตามหลักการกฎหมายเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของวารสารแรกถ้าวารสารแรกโอเคสามารถทำได้แล้วเราก็แจ้งวารสารสองว่าเนี่ยเนื้อหาเหมือนกับวารสารแรกเป๊ะเลยนะนอกจากข้อมูลแล้วเนี่ยลีลาและโวหารกระบวนการในการบรรยายเนี่ยก็เหมือนกันด้วยอันนั้นคือประเด็นข้อกฎหมายทีนี้ มากกว่ากฎหมายคือเรื่องของจริยธรรม เราต้องถามตัวเราเอง สมมตินะฮะว่าเราคิดว่าเราโอเคจะลงมาลงตีพิมพ์ซ้ำแล้วทั้งสองวารสารรับทราบทั้งสองวารสารแล้วเราก็ต้องมานั่งคิดว่าครั้งที่สองที่เราจะลงตีพิมพ์ในวารสารสองอ่ะจำเป็นไหม ที่จะต้องใช้ถ้อยคำโวหารลีลาประโยคเนี่ยเหมือนเดิมเพราะเราสามารถที่จะเล่าเรื่องอย่างเดียวกันเนี่ยด้วยลีลาและโวหารต่างกันได้ ถ้ามันไม่จำเป็นนะครับ ผมก็แนะนำว่าก็ควรจะเขียนใหม่ ข้อมูลเนี่ยเหมือนเดิมเหมือนกับการลงตีพิมพ์ครั้งแรกได้เพียงแต่ลีลาและโวหารในการใช้ในการบรรยายออกออกออกมาเนี่ยอาจจะแตกต่างไป ถ้าอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปกังวลว่าจะไปละเมิดลิขสิทธิ์นะฮะแล้วก็จะเป็นประเด็นเรื่องจริยธรรมในแง่ของ plagiarism ด้วย
ค่ะ
ครับ
เรียนถามอาจารย์แบบนี้นะคะว่านักวิจัยได้มีการใช้หลักการทางสถิติที่เหมาะสมในการที่จะเพิ่ม Data Point จากการ interpolate ผลการทดลองของตัวเอง กรณีแบบนี้ค่ะอาจารย์คะสามารถทำได้หรือเปล่าคะ
คำถามข้อนี้ผมต้องชี้แจงเพิ่มเติมรายละเอียดนิดหนึ่งสมมติมีการทดลองจริงนะครับแล้วก็มีการนำเอาสถิติมาใช้บางตำแหน่งที่เราไม่ได้ไม่ได้ทำการทดลองจริงเนี่ยข้อมูลควรจะเป็นยังไงอันนี้มันเป็นกระบวนการทางสถิติที่ทำได้เพียงแต่ว่าเมื่อทำแล้วเนี่ยต้องอธิบายให้ชัดเจนว่าเนี่ยเป็นการประมาณจากข้อมูลไม่ใช่ตัวข้อมูลเองสมมติเราส่งไปตีพิมพ์ก็ต้องบอกทั้งบรรณาธิการต้องบอกทั้งผู้อ่านว่านี่เป็นการประมาณถ้าเราไปบอกว่าไอ้ข้อมูลเนี้ยเป็นข้อมูลที่เราวัดขึ้นอย่างนี้ก็เป็นการปลอมแปลงข้อมูลเพราะเวลาเราใช้คำว่า data point เนี่ยมันอาจจะมีความหมายว่าเป็นการไปบอกคนอื่นว่าอันเนี้ยเป็นข้อมูลที่วัดหรือถ้าเป็นข้อมูลที่วัดเนี่ยก็ไม่ได้นะครับเหตุการณ์แบบนี้มันบางทีมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราจะคล้ายๆว่ามีการวัดต่อเนื่องเช่นเราต้องวัดทุกสี่ชั่วโมงแล้วเผอิญมีอยู่เวลาหนึ่งที่เราไม่สามารถวัดได้ถ้าเราไปเที่ยวเติมข้อมูลลงไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นการปลอมแปลงข้อมูลแต่ว่าถ้าเราคำนวณแล้วบอกว่าที่ข้อมูลเนี้ยน่าจะเป็นอย่างนี้เราก็บอกเข้าไปว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะโดยไม่ต้องเติมข้อมูลนี้ลงไป
ค่ะกรณีศึกษาที่สี่ค่ะนักวิจัยได้มีการแบ่งข้อมูลการวิจัยออกมาสองชุดด้วยกันค่ะอาจารย์คะโดยเขาแบ่งแยกตามแต่ละหัวข้อที่ศึกษาเพื่อที่จะมาตีพิมพ์ผลงานทั้งหมดเนี่ยสองฉบับด้วยกันการกระทำแบบนี้ถือว่าเหมาะสมหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ครับจากคำถามที่ถามมานะครับก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เนืองๆในการทำวิจัยของนักวิจัยนะครับผมลองให้สิ่งที่เกิดขึ้นจริงของการทำวิจัยก็คือในบางครั้งนักวิจัยได้ทำการทดลองหนึ่งการทดลองแล้วอาจจะเป็นหนึ่งเรื่องของโครงการวิจัยแต่มีโจทย์วิจัยหรือมีวัตถุประสงค์ที่แยกเป็นหัวข้อย่อยๆจากโจทย์นี้ผมลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพเช่นถ้าเราอยากจะเห็นว่าสารสกัด A มีผลอย่างไรต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันต่อการรักษาโรคติดเชื้อต่อการรักษาโรคมะเร็งหรือแม้กระทั่งต่อการรักษาเบาหวานจะเห็นได้ว่าหัวข้อย่อยๆเหล่านี้มันแยกอิสระของกันเพราะฉะนั้นกรณีลักษณะนี้ถ้าเอาผลการศึกษาวิจัยของแต่ละโจทย์วิจัยเนี่ยไปตีพิมพ์คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรแต่อย่างไรก็ตามข้อที่จะต้องกังวลหรือข้อที่จะต้องระวังอย่างมากก็คือในแต่ละครั้งที่เราแยกเรื่องไปตีพิมพ์นี้จะต้องไม่มีผลงานวิจัยที่ซ้ำซ้อนอยู่ในสองเรื่องที่เราไปตีพิมพ์เลยผมผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นสมมติเราพูดถึงการสกัดของสารสกัด A ด้วยวิธีการใดๆจนกระทั่งถึงการเตรียมบริสุทธิ์และคุณสมบัติของสาร A แล้วไปศึกษาว่ามันมีผลอย่างไรต่อระบบต่างๆเวลาเราตีพิมพ์เราอาจจะแยกผลได้แต่ถ้าเราเอาข้อมูลของผลการทดลองเกี่ยวกับการเตรียมสารสกัด A ไปตีพิมพ์ใน paper ที่หนึ่งแล้วย่อมไม่สามารถเอาผลนั้นมาอยู่ใน paper ที่สองได้มันก็มีคำถามว่าแล้ว paper ที่สองเราเราจะทำอย่างไรเพราะฉะนั้นใน paper ถัดๆมาเมื่อเราพูดถึงสารสกัด A เราจำเป็นจะต้องอ้างอิง paper แรกว่าเราสกัดมาอย่างไรแล้วเราเตรียมบริสุทธิ์อย่างไรมีคุณสมบัติอย่างไรห้ามเด็ดขาดโดยการเอาผลการศึกษาจาก paper แรกไปใส่ใน paper ที่สองเพื่อทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นการทำใหม่อันนี้ทำทำไม่ได้เพราะฉะนั้นในกรณีที่แยกหัวข้อเพื่อตีพิมพ์ในวารสาร สองสาม เรื่องอาจจะทำได้ในกรณีที่โจทย์วิจัยมันแยกอิสระ ออกจากกันอย่างชัดเจนแต่ในบางกรณีโจทย์วิจัยอาจจะไม่ได้แยกอิสระอย่างนั้นมันเป็นโจทย์ซึ่งเชื่อมโยงกันโดยทั่วไปนักวิจัยมักจะไม่เอาโจทย์ที่เชื่อมโยงกันไปแยกตีพิมพ์เพราะจะทำให้คุณค่ารวมทั้งผลที่เราได้ไม่ได้เห็นในภาพรวมเพราะฉะนั้นไอ้อย่างนี้ผมคิดว่าไม่ไม่ควรทำควรจะเอาผลทั้งหมดตีพิมพ์ใน paper เดียวกันในในกรณีที่ผลงานวิจัยมันเชื่อมโยงกันการที่เราไปแยกแยกเนี่ยยิ่งทำให้ผลมันไม่สมบูรณ์แถมเราไม่สามารถตีพิมพ์ในวารสารที่มีคุณภาพหรือมี Impact Factor สูงได้คิดว่าน่าจะเป็นผลเสียกับนักวิจัยมากกว่าผลดีเพราะฉะนั้นจึงตั้งข้อสังเกตว่าการตีพิมพ์ในลักษณะนี้ความสำคัญก็คือจะต้องไม่เอาผลงานวิจัยใดที่เคยตีพิมพ์แล้วมาตีพิมพ์อีกรอบหนึ่งแล้วทำให้คนเข้าใจว่านี่คือผลของการศึกษาวิจัยใหม่อันอันนี้คือความสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ อาจารย์คะในกรณีที่นักวิจัยเขาต้องการที่จะอ้างอิงผลการศึกษาจากเมนูสคริปต์ที่มีการส่งไปตีพิมพ์แล้วค่ะแต่ว่าเขายังไม่ได้รับการตีพิมพ์กรณีแบบนี้จะสามารถทำได้หรือเปล่าและถ้าเกิดว่าหากทำได้ขึ้นมาเนี่ยควรทำอย่างไรถึงจะเรียกว่าถูกต้องคะอาจารย์คะ
ครับจากคำถามนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆอีกเหมือนกันนะครับผมขอแยกประเด็นของคำถามนี้เพื่อประกอบการพิจารณาของนักวิจัยออกเป็น สองถึงสาม ประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งสมมติว่านักวิจัยได้ทำการทดลองใดๆแล้วได้ผลการทดลองแล้วผลการทดลองนั้นยังไม่ได้ตีพิมพ์เผยแพร่หรือแม้กระทั่งยังไม่ได้ไปจัดทำเป็น manuscript เพื่อส่งวารสารเลยผลการทดลองนี้เป็นผลการทดลองซึ่งเก็บไว้ในสมุดแลบซึ่งนักวิจัยก็จะได้ข้อมูลและได้ข้อเท็จจริงจากผลการทดลองนี้ขอย้ำว่ายังยังไม่ได้มีการเอาไปตีพิมพ์เผยแพร่ใดๆคราวนี้ในกรณีนี้นักวิจัยก็ได้ทำการศึกษาอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ได้เตรียม manuscript เพื่อตีพิมพ์เผยแพร่ก็มีคำถามว่า เราสามารถอ้างอิงผลการศึกษาซึ่งยังอยู่ในสมุดแลบเราได้หรือไม่ได้คำถามนี้อาจจะไม่ตรงกับโจทย์เสียทีเดียวนะครับแต่ก็เชื่อว่าจะมีประโยชน์สำหรับนักวิจัยคำตอบคือเราสามารถอ้างอิงได้ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจัดทำ manuscript แล้วเราต้องการอ้างอิงผลการศึกษาซึ่งเป็นข้อเท็จจริงแล้วเราค้นพบแต่ยังอยู่ในสมุดแลบเราไม่ได้มีการเผยแพร่เราจำเป็นจะต้องบอกว่าผลงานวิจัยนี้ยังไม่ได้มีการเผยแพร่โดยทั่วไปเนี่ยเรามักจะต่อท้ายบทหรือประโยคที่อ้างอิงนั้นว่าเป็น observation หรือว่าเป็น unpublished observation ก็คือเป็นการค้นพบของเราแต่ข้อมูลนี้ยังไม่ได้ตีพิมพ์อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับสำหรับประเด็นที่สองซึ่งตรงกับโจทย์ในวันนี้ก็คือนักวิจัยได้ทำการศึกษาวิจัยแล้วก็ได้ผลงานดีละก็เอาไปเตรียมเป็น manuscript พร้อมกับส่งไปที่วารสารจะเห็นได้ว่าวารสารก็จะส่งให้ reviewer เพื่อประเมินผลการศึกษาของเราในขณะที่ manuscript นั้นกำลังอยู่ในระหว่างการประเมินยังไม่ได้ตีพิมพ์เผยแพร่ออกมานักวิจัยก็เขียน manuscript อีกเรื่องหนึ่งขึ้นมาแล้วต้องการอ้างผลซึ่งอยู่ใน manuscript ซึ่งอยู่ระหว่างกระบวนการประเมินอยู่ถามว่าจะอ้างอิงได้ไหมคำตอบว่าอ้างอิงได้แต่มีแนวปฏิบัติก็คือทุกครั้งที่เราอ้างอิงเราต้องอ้างอิงตามข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นตอนนี้ manuscript อยู่ระหว่างการประเมินเราก็สามารถวงเล็บต่อประโยคที่เรากำลังอ้างอิงว่า submitted แปลว่าข้อมูลที่เราอ้างอิงนี้อยู่ระหว่างการส่งไปเพื่อตีพิมพ์เพราะฉะนั้นอันนี้สามารถทำได้อันที่สามก็คือในกรณีที่เรามีผลงานวิจัยเราเตรียม manuscript เราส่งไปตีพิมพ์วารสารได้ให้ reviewer ประเมินแล้วและอยู่ระหว่างที่เรากำลังปรับแก้ manuscript ซึ่งเราเรียกว่าเป็นอยู่ระหว่าง revision ถามว่าข้อมูลอันนี้อ้างอิงได้ไหมคำตอบว่าอ้างอิงได้เหมือนกับประเด็นที่สองที่ผมกล่าวไปเพราะฉะนั้นการอ้างอิงในกรณีนี้เราจำเป็นจะต้องบอกเขาว่าประโยคที่เราอ้างอิงนั้นอยู่ในระหว่าง การ submit และเราอาจจะเพิ่มข้อความว่ากำลังอยู่ระหว่าง revision เพราะฉะนั้นเราสามารถใส่เข้าไปได้หมดสิ่งที่นักวิจัยควรจะทำก็คือกล่าวตามความจริงว่า status นั้นๆเป็นอย่างไรวารสารทุกวารสารเปิดช่องให้ใส่ข้อมูลพวกนี้ได้อยู่แล้วเพราะนั้นกล่าวโดยสรุปจากคำถามว่าทำได้ไหมอ้างอิงผลงานวิจัยซึ่งอยู่ระหว่าง submission คำตอบได้แต่จะต้องบอกเขาว่าสิ่งที่เราอ้างอิงนั้นอยู่ในสถานะใด
ค่ะ ในปัจจุบันพบว่ามีบทความวิชาการมากมายที่ถูกตีพิมพ์ออกมานะคะ แล้วก็หลายฉบับนั้นถูกถอดถอน บางฉบับนั้นพบว่าคณะผู้วิจัยมีการขอถอนบทความออกจากการตีพิมพ์เองค่ะ จากหลากหลายสาเหตุที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บทความวิชาการที่อยู่ในสถานะ submit บอกว่าพืชสมุนไพรมีส่วนช่วยในการรักษาโรคได้ แต่ต่อมาภายหลังเนี่ยกลับพบว่ามีการใช้สถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลที่ผิดพลาดค่ะทำให้ได้ข้อสรุปขึ้นมาใหม่ ซึ่งถือว่าไม่ตรงกันกับที่ระบุเอาไว้ตอนแรก แบบนี้ก็จะส่งผลต่อแนวทางการรักษาผู้ป่วยในอนาคตได้นะคะ ผู้เขียนก็เลยมีการขอถอดถอนบทความดังกล่าวออกไปในที่สุดนะคะคำถามคือแบบนี้ค่ะอาจารย์คะนักวิจัยเนี่ยจะสามารถอ้างอิงบทความที่ถูกถอดถอนออกไปก่อนหน้านี้ได้หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าหากอ้างอิงไปแล้ว โดยที่เราไม่ทราบว่าบทความนั้นเนี่ยถูกถอดถอนออกไป นักวิจัยนั้นจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะนักวิจัยไม่ควรจะอ้างอิงบทความที่ถูกถอดถอนไปแล้ว อันนี้แน่นอนนะคะ แต่หากว่าเราได้อ้างอิงไป โดยที่เราไม่ทราบว่าบทความนั้นเคยถูกถอดถอนมาก่อน หรือว่าบทความนั้นถูกถอดถอนหลังจากที่เราอ้างอิงไปแล้วเนี่ยนักวิจัยจะต้องเรียนให้บรรณาธิการวารสารนั้นทราบค่ะ เพราะว่าอาจจะมีการอ้างอิงต่อเนื่อง ที่สำคัญที่สุด นักวิจัยจะต้องตรวจสอบบทความที่ตัวเองจะอ้างอิงก่อนนะคะว่าเคยมีการถอดถอนบทความนั้นมาก่อนหรือไม่ค่ะ
ค่ะในกรณีที่นักวิจัยได้มีการส่งบทความวิชาการ แล้วก็เขาได้รับการตีพิมพ์ในวารสารเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์ แต่ว่าต่อมาเนี่ยมีผู้ร้องขอ แต่ว่านักวิจัยไม่สามารถที่จะเปิดเผยหรือว่าแสดงข้อมูลดิบผลการทดลองที่บันทึกเอาไว้ได้ระหว่างที่ทำการวิจัย สุดท้ายแล้ววารสารมีการตัดสินให้ถอดถอนบทความนี้ออกไปค่ะ แบบนี้ค่ะหมายความว่าผลการวิจัยนี้ไม่ถูกต้องเราไม่สามารถที่จะเชื่อถือได้หรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ในปัจจุบันเรื่องข้อมูลดิบนี่ถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับที่จริงในวงการวิทยาศาสตร์ก็ถือกันว่าข้อมูลก็ตามนะครับหรือวัสดุการวิจัยหรือกระบวนการวิจัยก็ตามเนี่ยเมื่อมีการตีพิมพ์แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่นักวิจัยจะต้องเปิดเผยให้กับนักวิจัยอื่นนะฮะหรือผู้ที่สนใจเนี่ยให้สามารถนำไปตรวจสอบหรือว่านำไปใช้ในการต่อยอดเพื่อความก้าวหน้าการวิจัยต่อไปได้นะครับยกเว้นแต่เป็นกรณีที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เช่นเป็นความลับทางการค้าหรือว่าเป็น เรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลที่มีความสำคัญต่อส่วนตัวอะไรเงี้ยนะครับในปัจจุบันก็มีวารสารที่สำคัญหลายวารสารที่กำหนดว่านักวิจัยจะต้องส่ง supplementary data เข้าไปเป็นจำนวนมากพร้อมกับตัวบทความวิชาการแล้วถ้าเผื่อได้รับการพิจารณาให้ตีพิมพ์และ supplementary data เหล่านี้ก็จะถูกเปิดเผยในฐานข้อมูลของวารสารนะครับพร้อมๆกับบทความวิชาการด้วยถ้าวารสารเนี่ยไม่ค่อยมีขนาดใหญ่มากนักเนี่ยบางทีเขาก็ไม่มีฐานข้อมูลของตัวเองเขาก็จะบอกให้นักวิจัยเนี่ยนำเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใส่ไว้ในฐานข้อมูลสากลที่ทำให้คนทั่วๆไปเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ โดยไม่ยากเย็นเช่นฐานข้อมูล GitHub ซึ่งจะเป็นการใส่พวกโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการทำการวิจัยนะครับทั้งนี้เพื่อให้เกิดความโปร่งใสว่าคนอื่นเนี่ยสามารถเอาไปตรวจสอบได้ว่าไอ้ข้อมูลเหล่านี้ทำแล้วถูกต้องจริงหรือไม่ถึงแม้ว่าวารสารจะไม่ได้บอกก็ตามว่าให้เราไปใส่ไว้ในฐานข้อมูลเนี่ยเมื่อนักวิจัยอื่นมาขอเนี่ยถือว่าเป็นหน้าที่ของนักวิจัยที่จะนำเอา ข้อมูลเนี่ยมาเปิดเผยตามความเหมาะสมนะครับให้กับผู้ที่ร้องขอหรือถ้าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยก็เกิดข้อสงสัยได้ว่าข้อมูลการวิจัยเนี่ยมามีความถูกต้องสมบูรณ์จริงหรือไม่บางครั้งก็นำไปสู่การถอดถอนเหตุผลที่ให้ถอดถอนก็เพราะว่าเมื่อข้อมูลไม่แน่ใจว่าสมบูรณ์หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าผลการทดลองเนี่ยเชื่อถือได้หรือไม่คือไม่ทราบว่าถูกหรือเปล่านะครับไม่ได้ไม่ได้แปลว่ามันมันมันต้องผิดนะเพียงแต่ว่ามันไม่ทราบว่ามันถูกต้องแน่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นในแง่ของการตีพิมพ์เนี่ยเขาก็อยากให้แน่ใจว่าข้อสรุปเนี่ย มันถูกหรือผิดแน่เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องถอดถอนออกไปก่อนครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่คือเนื้อหาสาระทั้งหมดของมาตรฐานและจริยธรรมการวิจัย ซึ่งเชื่อว่าเนื้อหาทั้งหมดนั้นจะมีประโยชน์นะคะกับนักวิจัยรุ่นใหม่และคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ท้ายที่สุดนี้นะคะขอให้วงการวิจัยยึดถือกฎหมายเป็นรากฐานสำคัญค่ะให้จริยธรรมเป็นสิ่งเพิ่มเติมนอกเหนือจากกฎหมาย และหวังว่าสื่อการเรียนรู้ชุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือในการสร้างวิทยาจริยธรรมและใช้เป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับนักวิจัยทุกท่านต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ